หายใจไม่ออกแน่นแน่นแน่นในอกทำอะไรมันก็ทำไม่ได้ไงมันหิ้วน้ำเลยเดินก็ไปเข้าห้องน้ำก็เดินไม่ได้มันเหนื่อยเหนื่อยว่าเหนื่อยบอกไม่ถูกเลยไปโรงพยาบาลแล้วก็เขาก็แยงท่อ
อ่าฮะ
เข้าห้อง ICU 3 คืน 4 คืนแล้วนอนอยู่นั้นไม่รู้เรื่องเลย
อยู่ ICU 4 คืน แล้วก็มาอยู่ห้องรวม 6 คืน ตอนอยู่ ICU หมอเรียกพี่ไปใช่ไหมว่าให้พี่เรียกญาติมาคือคนไข้ยังไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
พี่ก็ไม่รู้จะไปพึ่งอะไร คือตอนนี้เขาบอกว่ายับยั้งหืดหอบใช่ไหม สั่งเลยนะ พอตกกลางคืนใช่ไหม พี่ก็บอกเอา2 เม็ดกินเลย แกบอกอะไรบอกกินไปแกบอกกับพี่ว่าตอนทานอ่ะเสลดมันออกเยอะ จะขับเสลดออกมา
โอ้ขับเยอะ
ค่ะ
จริงๆ
ถ้าเทียบกับราคาแต่กับผลลัพธ์ที่ได้แพงไหมคะ
ไม่แพง
ค่ะ
พอกินแล้วมันหาย
เต็ม10คะแนนพี่ประสิทธิ์ให้กี่คะแนนดีคะ
ก็ให้เต็มมาแล้ว
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอตะกั่วทุ่งค่ะจังหวัดพังงานะคะลูกค้าเคสนี้นะคะเป็นลูกค้าที่มีอาการของโรคหอบหืดค่ะมานานกว่า40กว่าปีค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยนะคะว่าทำไมนะคะถึงเลือกบาลานซ์ Ucore นะคะให้ทานนะคะและอาการตอนนี้ดีขึ้นอย่างไรแล้วบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าทั้งสองคนชื่ออะไรทำอาชีพอะไรและอายุเท่าไหร่กันบ้างนะคะ
ของพี่เนี่ย
ชื่อประสิทธิ์สมกายครับ
ค่ะพี่ประสิทธิ์นะคะตอนนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ครับ 64
อุ้ยดูสดใสมากเลยไม่เหมือนคนอายุ64เลยจริงๆนะคะตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เมื่อก่อนรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็
ไม่ได้ทำแล้วมาช่วย
ไม่ได้ทำแล้ว
แฟน
ช่วยแควน
นะคะคุณแม่เลยค่ะ
ค่ะพี่กันตะทรเขื่อนมั่นค่ะ
ค่ะ
อาชีพก็ค้าขายแล้วก็พี่ทำงานที่ภูเก็ตด้วยค่ะ
ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนค่ะว่าตอนแรกก่อนที่เราจะสัมภาษณ์นะคะพี่ประสิทธิ์บอกว่า เป็นมากว่า40กว่าปี
ครับ
นะคะคืออาการมันเป็นยังไงคะ
ก็โดนขนก็ไม่ได้โดนขี้ฝุ่นก็ไม่ได้
แต่ว่าทำอาชีพรับเหมาเนี่ยมันจะต้องมีการโดนฝุ่นโดนขี้ปูน
ใช่เวลาขี้ฝุ่นเวลาเดินไปสั่งงานลูกน้องอย่างนี้
ค่ะ
ก็ขี้ฝุ่นก็เยอะ
แล้วพออาการมันเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงคะพี่ประสิทธิ์
นั่นแหละ มันหายใจไม่ออกแน่นแน่นแน่นในอก
อ่าฮะ แล้วเวลาอาการมันกำเริบเนี่ยเราแก้ไขยังไง
เพราะมัน หายใจฟีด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 
อ่าฮะ
ต้องมียา พ่นฉุกเฉินไงของโรงพยาบาล
มียาพ่นฉุกเฉิน
ใช่
นะคะเหตุการณ์ที่มันเป็นหนักๆเลยพี่ประสิทธิ์มีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
หนักๆตอนนั้นก็มันเหนื่อยเหนื่อยว่าเหนื่อยบอกไม่ถูกเลยไปโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็เขาก็แยงท่อ
อืม
ที่โรงพยาบาลตะกัวทุ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลพังงาพอไปถึงนู่นก็เขาเข้า ห้อง ICU
อือฮึ
รู้สึกว่า กี่คืนไม่รู้หมอบอกว่า3 คืน 4 คืนแล้วนอนอยู่นั้นไม่รู้เรื่องเลย
อืม ไม่รู้เรื่องแบบคือ
ไม่รู้เลยว่านอนกี่วันกี่คืน
ค่ะแสดงว่าตัวพี่ต้องเป็นคนไปเฝ้าไปดูแลตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ตอนที่อยู่ ICU หมอห้ามเยี่ยมนะคะ
ตอน
อืม
คือตอนอยู่ ICU ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หมอเรียกพี่ไปใช่ไหมว่าให้พี่อะเรียกญาติมาคือคนไข้อะไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
เขาบอก
เขาพูดอย่างนี้เลยไม่ไหวละ
50-50 เลยค่ะ
ใช่ ใช่
พี่ร้องไห้เลยนะวันนั้นน่ะวันที่หมอคุยกับพี่แล้วพอดีน้องสาวพี่ก็ไปกับน้องเขยก็บอกให้ตามญาติแล้วพี่ก็บอกกับหมอว่าให้พี่ตามญาติไงเพราะบ้านเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาอยู่สงขลา
อือฮะ
แล้วหมอถามพี่ว่าเป็นอะไรพี่บอกเป็นภรรยาหมอบอกว่าถ้าคนไข้ช็อกอะให้จะให้ปั๊มหัวใจไหมพี่บอกไม่ต้องค่ะคือถ้าแกจะเสียพี่ก็พูดกับหมอตรงๆนะว่าถ้าแกจะเสียคือให้แกเสียไปเลยไม่ต้องทำให้แกเจ็บพี่พูดอย่างงี้
ตอนนั้นสภาพจิตใจพี่เป็นยังไงบ้าง
พี่ก็ร้องไห้อะแต่พี่ก็คือ หมอคุยกับพี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแล้วก็ไปตรงห้อง ICU อะหมอยังคุยกับพี่เลยนะว่าพี่อะจะเปลี่ยนใจไหมว่าถ้าคนไข้ช็อกอะ น็อกไปเนี้ยจะให้หมอปั๊มไหมพี่ก็ตัดสินใจว่าไม่ค่ะ
เพราะว่าเราไม่อยากให้เขาเจ็บไปมากกว่านี้ไม่อยากให้เขาทรมาน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โหเป็นหนักมากเลยนะคะ
มาก
แต่ตัวเองไม่รู้เรื่อง
เพราะว่า เพราะตัวแกไม่รู้เรื่องหรอก
<laughs> ไม่รู้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานหรือยังคะ
ประมาณปีกี่ปีแล้วอะป๊า
สอง
2ปีปีกว่า
ปีได้ไหม
อืม
ปีกว่า2 ปีแล้ว
อันนี้คือเหตุการณ์ที่หนักที่สุดเลย
ปีกว่า ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วโรคของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการงานเรายังไงอีกบ้างคะ
กระทบกระทบเยอะเพราะว่าเวลาเรา ทำอะไรมันก็ทำไม่ได้ไงมัน เอายกหิ้วน้ำสักถังก็ยกไม่รอดทำไม่ไหว
เพราะมันจะเหนื่อยใช่ไหมจ๊ะ
เหนื่อย
อ่าฮะ
ว่าจะหิ้วน้ำเลยเดินก็ไปเข้าห้องน้ำก็เดินไม่ได้
แต่วันนั้นเหตุการณ์วันนั้นก็คือผ่านมาได้
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือได้ออกจากโรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลออกอยู่ ICU 4 คืน
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ห้องรวม 6 คืน
ค่ะพอออกมาหลังจากนั้นออกมาอยู่บ้านก็คือยังไม่ได้ทำอะไรที่หนักมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
นานไหมคะกว่าที่จะทำอะไรได้
หลายวันอยู่
อือฮึ
จนกว่าจะมีแรงมีอะไรแต่ไม่ได้ทำอะไรนะแต่ว่ามันทำไม่ได้
อืม ค่ะ
ตอนนั้น
ค่ะ
คือหมอก็สั่งไม่ให้ทำอะไรหนัก
อือฮึแล้วหลังจากนั้นนานไหมคะถึงจะมาเจอตัว Ucore
ๆก็นี่แหละเขา
รู้สึกว่าพี่เจอตอนไหนอะพี่ก็จำไม่ได้ต้องดูใน LINE พี่
ค่ะ
คือ บอกตรงๆอ่ะพี่เป็นคนที่ว่าชอบสรรหาที่ว่าอันไหนดีคือเราก็คือตัวใจของพี่เนี่ยพี่ก็ไม่รู้จะไปพึ่งอะไรคือตอนนี้เขาบอกว่ายับยั้งหืดหอบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยถามปรึกษาน้องเขาว่าน้องเนี่ยแฟนพี่อะเป็นอยู่แล้วเป็นยังไงแล้วทีนี้พี่ก็
ค่ะ
สั่งเลยนะสั่งโดยที่ว่าพี่ไม่ได้บอกแกนะพี่ไม่บอกแกว่าพี่จะสั่งมาให้พออยู่ๆพี่คุยกับน้องเขาว่าน้องก็บอกว่าให้ทานวันละ2
ค่ะ
เม็ดนะคะพี่
ค่ะ
พอตกกลางคืนใช่ไหมพี่ก็บอกเอา2 เม็ดกินเลยแกบอกอะไรบอกกินไปนะพี่บอก แล้วแกบอกกับพี่ว่าตอนทานอ่ะเสลดมันออกเยอะจะขับ
<chuckles>
โอ้ขับ
เสลดออกมาจริงๆ
ค่ะ
เยอะ
ขับออกมาเยอะมาก
อ๋อ ครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
ตั้งแต่วันแรกเลยที่
ค่ะ
ใช่
ทาน
ใช่
อือฮึ
แล้วทีนี้ก็ทาน2 เม็ด2 เม็ดมาแล้วทีนี้พี่ก็ถามน้องเขาว่าแก พอนานๆไปใช่ไหมน้องก็บอกให้ลดเม็ดหนึ่งเม็ดเม็ดเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ทานเม็ดเดียว
ค่ะ ก็คือแต่ทุกวันนี้ก็ยังทานควบคู่กับยาของคุณหมออยู่
ใช่
คุณหมอไม่ให้แล้วค่ะ
ตอนนี้คุณหมอไม่ให้แล้ว
อ๋อ
โรงพยาบาลคุณหมอไม่ให้แล้วค่ะ
ให้เฉพาะไอ
ให้แต่พ่อยา
้ ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินอย่างเดียวค่ะ
ก็คือเรามีการกลับไปเช็คร่างกายกับคุณหมอแต่ว่าคุณหมอบอกว่าอาการของพี่ประสิทธิ์เนี่ยดีขึ้นแล้ว
ใช่ ทุก3 เดือน ใช่
นะคะคุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
เขาไม่จ่ายยาเขาไม่ให้แล้ว
แล้วเขามีการตรวจวัดค่าเลือดหรือว่า
ใช่เขาวัดเลือดเจาะเลือดเขานัด
เดี๋ยววันที
ประจำ นี่ก็ไปเจาะเลือดมาแล้ว
่ 21 เนี่ยค่ะ
ค่ะ
หมอเขานัดอีกค่ะ
ค่ะ
3 เดือนครั้งหนึ่ง
แล้วคุณหมอถามไหมคะว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ได้คุณหมอได้ถามไหมคะ
เพราะนั้นเขาเคยถามนะเคยแรกๆเขาเคยถาม
ค่ะ ค่ะ
เขาว่าแขวนซื้อยาอะไรกินไม่รู้
<laughs>
ไม่คืออย่างนี้พี่ถ้ามันมีอะไรสเตียรอยด์งั้นแกจะทานไม่ได้เข้าใจไหมแต่พี่ต้องปรึกษาพี่ต้องถามก่อนว่าตัวนี้มีสารสเตียรอยด์ไหมคือคนไข้จะทานไม่ได้หมอบอกอ่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
ถ้าหมอบอกคือหมอถามพี่ใช่ไหมพี่ก็เลยตอบหมอว่าหมอบอกว่าเออไม่มีสารสเตียรอยด์คนไข้จะทานได้ใช่ไหม
อืม
พี่ก็บอกว่าไม่มีค่ะแกบอกเออไม่เป็นไร
ค่ะ
รู้สึกว่าแกหมอไม่ให้ยาแกประมาณเป็นปีแล้วนะ
อืมค่ะ
เป็นปีแล้วปีกว่าแล้วนะป้าเนาะ
ได้
ค่ะและยังต้องใช้ยาพ่นอยู่ไหมคะพี่ประสิทธิ์ตอนนี้
ตอนนี้มันมีแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้
อ่า
ใช้เวลามีอาการอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้ไม่มีอาการ
ค่ะ อ๋อดีมากเลย
เขาเขาให้ไว้ ขอไว้เวลามันฉุกเฉินไง
อ่ามีไว้อุ่นใจกว่านะคะตอนนี้ทานบาลานซ์
ใช่
Ucore มากี่กระปุกแล้วคะ
โอ้หลายแล้ว
โอ้ กี่กระปุก พี่ก็
มาที่3 กระปุก3 กระปุก
ต้องดูในไลน์พี่ต้องไล่
คือทานมาเรื่อยๆเลยมีการ
ใช่
ใช่ค่ะ
ทานตลอด
ใช่ใช่
พอจะหมดเนี่ยพี่จะสั่งเลยพอเหลือพี่ถามแกนะว่าเหลือประมาณกี่กระปุกแกบอกว่าเหลือกระปุกสุดท้ายใช่ไหมพี่ก็เลยสั่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะก็คือมีการทานเพื่อบำรุงร่างกายมาเรื่อยๆเลย
ใช่ใช่
ใช่
นะคะตอนนี้ก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใช่
เหนื่อยอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแล้วนะคะสามารถช่วยได้สามารถใช้งานอย่างหนักได้เลย
ครับ
ค่ะ
ใช่
เลี้ยงวัวทุกวันหิ้วน้ำ
นะคะ
เรื่อง
ให้วัวทุกวัน
อ๋อจากตอนแรกที่เมื่อกี้ฟังบอกว่ายกน้ำยังไม่ไหวเลยตอนนี้ก็คือสามารถยกน้ำได้
ใช่ ได้
นะคะทำไมคุณพี่ถึงยอมเปิดใจให้อาหารเสริมเพราะว่าบางคนอ่ะเขาจะแอนตี้อาหารเสริมมากเลย
พี่เอ็นคือพี่อ่านดูคือครั้งแรกที่ว่าพี่สั่งนะพี่อ่านดูก่อนไงพี่จะอ่านดูว่าเออรายละเอียดเป็นยังไงยังไงแล้วพี่ก็เลยถาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับน้องเขาไปอ่ะน้องเขาก็ตอบขึ้นมาโอเคนะพี่ก็เลยเออน่าบอกโกว่าเออสั่งดีกว่านึกในใจนะแต่ว่าเราไม่บอกแก
ค่ะ ค่ะ
เออสั่งมาดีกว่าลูกๆแกบอกอะไรเนี่ยตั้ง3กระปุกแพงก็แพงไงว่างี้
อือฮึ
พี่บอกว่าแพงก็แพงกินไปเถอะเรารักษาสุขภาพของเราใช่ไหมคะพี่ว่าพี่บอกแกแบบนี้ไง
ค่ะ ค่ะ
แกก็แบบบอกพอนั่นนะแกบอกโอเคผ่านอยู่นะ
อาชิวถามคุณพี่ประสิทธิ์นิดนึงว่าถ้าเทียบกับราคาแต่กับผลลัพธ์ที่ได้แพงไหมคะ
ถ้าคิดว่าตอนนี้มันไม่แพง
ค่ะ
พอกินแล้วมันหาย
เต็ม10คะแนนพี่ประสิทธิ์ให้กี่คะแนนดีคะ
ก็ให้เต็มมาแล้ว
นะคะเต็ม10ให้ 10เต็ม 100ให้100ไปเลย
<laughs> ใช่เพราะว่าเรากินหายไง
นะคะพี่
แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนอื่นเขาไม่รู้จะกินหายไม่หายไม่รู้นะแต่ว่าเราหายเราก็พอใจตรงนี้
งั้นชิวอยากให้พี่ประสิทธิ์เนี่ยฝากถึงคนที่เขาผ่านมาดูคลิปนี้หน่อยเผื่อเขากำลังไถดูข้อมูลอยู่แล้วเขามีอาการหอบหืดนะไม่มีแรงนะคะอยากให้พี่ประสิทธิ์ช่วยฝากหน่อยว่า
เมื่อวันก่อนเขาหอบเหมือนกันเขาเคยมาถามว่ากินอะไร
ค่ะ
เคยเนี่ยเคยแล้วก็ให้ใครเขาดูไอ้นี่แหละ
บาลานซ์ Ucore ค่ะ
มัน ใช่ เราเรียกไม่ค่อยถูก <laughs> แล้วให้เขาดูแล้วก็ไปในโทรศัพท์มีนะบอกไปสั่งเลย
ค่ะ
แต่ไม่รู้ก็สั่งไม่สั่งไม่รู้
ค่ะนะคะพี่ประสิทธิ์ก็
สั่งไปชุดหนึ่งค่ะ
ค่ะให้ตัวแฟนพี่ประสิทธิ์นี่ดีกว่านะให้ช่วยแนะนำหน่อยเผื่อเขาไถโทรศัพท์แล้วเขาอยากจะหาทางออกเผื่อว่าเขามีคนที่เขารักพ่อแม่หรือตัวเขาเองเนี่ยเป็นหอบหืดอยู่อย่างหนักอย่างแรงนะคะอยากจะให้ช่วยฝากหน่อยเผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขา
พูดไม่ค่อยเป็น <laughs> แต่ว่ามันกินดีแล้วกินแล้วหาย
ยูคอนี่แหละค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพอดีอะแฟนเป็นโรคหอบนะคะแล้วทีเนี้ยไปเจอตัวเนี้ยค่ะตอนแรกครั้งแรกแกบอกว่าสั่งมาได้ยังไงบอกแพงก็แพงแต่ตอนนี้นะคะถ้าลูกค้าคนไหนที่เห็นนะคะเชิญซื้อทานได้เลยค่ะดีมากตอนนี้แฟนอะ
ครับ
ที่โรงพยาบาลอะหมอเขาก็ไม่ให้ยาแล้วค่ะ
นี่นะคะ
พูดไม่เก่ง
คือคำยืนยันนะคะจากลูกค้าจริงๆลูกค้าที่ใช้จริงนะคะจากวันนั้นนะที่เข้าโรงพยาบาลนะคะสอดท่อเครื่องช่วยหายใจนะคะคุณหมอบอกอาการ
ครับ
50-50 แล้วนะคะแต่วันนี้นะคะก็มานั่งให้สัมภาษณ์กับเราได้นะคะร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะยิ้มแย้มแจ่มใส
50 50อะไรก็บอกให้ตามญาติมา
ตามญาติเลยนะคะภรรยาก็
<laughs> คุณหมอบอกว่าตามญาติมาเลยโทรไปตรงขาตัวหมดเลย
นะคะแต่ว่ายังไงนะชิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ประสิทธิ์นะคะแล้วก็คุณพี่มากเลยนะคะที่ไว้ใจให้บาลานซ์
ค่ะ
Ucore ดูแลสุขภาพร่างกายวันนี้ชิวก็เลยนำบาลานซ์ Ucore นะคะมามอบให้อีก3กระปุกนะคะเพื่อดูแล
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพไปอีกนานๆเลยนะคะขอบคุณนะคะฝากไว้อีกหนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะที่เพจของบาลานซ์แบรนด์นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะแล้วบาลานซ์
จ้าขอบคุณค่ะ ค่ะ
Ucore นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะวันนี้นะคะชิวพี่ประสิทธิ์นะคะแล้วก็คุณพี่นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ